อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะนักเรียนให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนได้ไหม เสียงใครเอ่ยเสียงแทรกของใครเอ่ยของฟาเดียหรือเปล่าคะเสียงแทรกโอเคนะคะ ทีนี้โอสตาอยากจะถามว่านักเรียน วันนี้นักเรียนละหมาดไหมคะวันนี้ซูโบละหมาดไหมคะซูโบ
ละหมาด ละหมาด
เก่งมากค่ะแล้ว ใครบ้างที่ละหมาด วีอาร์มละหมาดแล้วก็ใครอีก อุ้ยละหมาดกันทุกคนเลยใครคะที่ละหมาด ฟาเดียละหมาดไหม ละหมาดกี่รอกะอะคะ
ห้า
กี่รอกะอะ
สี่
กี่รอกะอะคะละหมาดซูโบกี่รอกะอะ
ว้าว
ละหมาดซูโบสองรอกะอะนะคะสองรอกะอะนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะละหมาดใช่ไหมคะเราต้องทำอะไรก่อน ก่อนที่เราจะละหมาดเราต้องทำอะไรก่อนคะ
ละหมาด
อาบน้ำละหมาดใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเอาน้ำละหมาดถูกไหม
ถูก
เป็นไหม
เป็น
ก่อนที่เราจะเอาน้ำละหมาดเราต้องทำอะไรก่อนคะ
หนึ่งล้าง
หนึ่งทำอะไรก่อนหนึ่ง
มือ
เพื่อนบอกว่าล้างมือต่อไป
สองบ้วนปาก
สองบ้วนปาก
สามล้างหน้า
ต่อไปสามล้างหน้าใช่ไหมคะต่อไป
ล้างแขน
ต่อไปก็ล้างแขน
ห้าล้างเช็ดศีรษะ
ล้างแขนกี่ข้างคะ
สอง
สองข้างสองข้างถึงตรงไหนเอ่ยถึงที่ไหล่เลยไหมถึงที่ไหล่เลยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถึงตรงไหนเอ่ย ข้อศอกใช่ไหมคะถึงข้อศอกใช่ไหม ต่อไปแขนเสร็จแล้วตรงไหนต่อ ห้าแล้วหกตรงไหนต่อ ล้างแขนเสร็จแล้วตรงไหนต่อ
หกเช็ดหู
ตรงไหนต่อคะหลังจากล้างแขนถึงข้อศอกแล้วตรงไหนต่อ
หู
เพื่อนบอกว่าหู เพื่อนบอกว่าหู ต่อไปตรงไหนต่อ
เท้า
ล้างเท้า เรียนก่อน ตรงไหนต่อเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จหรือยัง เอา อะไรต่ออะไรต่อหลังจาก ตรงไหนแล้วเมื่อกี้หลังจากล้างมือใช่ไหมคะ หลังจากล้างมือเสร็จแล้วล้างอะไรต่อคะอะไรต่อ อ๋อล้างมือเสร็จแล้วคือล้างขาเลยใช่ไหมคะ ว่ายังไง ใครสามารถบอกได้บ้างการอาบน้ำละหมาด อ๋อล้างแขนเสร็จก็ต้องล้างศีรษะใช่ไหมคะล้างศีรษะนี่ล้างยังไงคะทั้งหัวเลยเหรอคะอ๋อยังไง
ใช่
อ๋อยังไงคะ ล้างตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ศีรษะค่ะลูกอันนี้คือหน้าผาก ตรงไหนหัวอยู่ไหน
นี่
ตรงไหนหัวตรงกลางนี่เลยใช่ไหมคะ ได้ไหม ตรงไหนต่อต่อไปล้างหูตรงหัวตรงต่อไปจากหัวตรงไหนต่อคะ จากหัวแล้วก็หูเลยใช่ไหมคะ
หู
หูใช่ไหมคะหูนี่ล้างยังไงเอ่ยใช้อะไรล้าง
เอาน้
เอาก๊อกน้ำเอาหูไปหาก๊อกน้ำเลยว่ายังไงคะ
ำใส่ที่มือแล้วก็ทำแบบนี้
แล้วก็อะไรคะ อ๋อเอามือไปจิ้มน้ำแล้วก็ถูที่บริเวณหูใช่ไหมคะ ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปเสร็จจากหูต่อไปอะไรคะ
ขา
หูนี่มีกี่ข้างคะ
สอง
สองข้างแล้วเราจะล้างข้างไหนก่อนคะ
นี่
ข้างขวาก่อนใช่ไหม ล้างข้างขวาก่อนเสร็จแล้วตามด้วยทาง
ซ้า
ข้างซ้ายใช่ไหมคะ
ย
ล้างหูเสร็จแล้ว
ขา
เสร็จแล้วล้าง
ขา
ขาพอล้างขาเสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า เราล้าง ถ้าเกิดว่าเราล้างขาก่อนแล้วก็ไปล้างหน้าแล้วก็ไปล้างแขนแล้วก็ไปบ้วนปากแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะวันนี้จะล้างหูก่อน ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้คะทำไมไม่ได้ นักเรียนทราบไหมอ่ะ
ไม่
ทราบไหมคะ
ใช่
ทราบไหมว่า เพราะว่าไม่ถูกหลักใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ถูกขั้นตอนใช่ไหมคะ
อันนี้
ขั้นตอนตามขั้นตอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคนะคะ หลายคนก็เป็นแล้วส่วนใหญ่จะเป็นกันทุกคนวิธีการอาบน้ำละหมาดนะคะ วิธีการอาบละหมาดหลักๆนะคะมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยนับไหมคะเมื่อกี้ นับไหมเอ่ย20ไหม
ไม่ใช่
ถึงไหม20
ถึง
ถึงไหมคะ20
ไม่ถึง
ไม่ถึงเท่าไหร่คะ
ห้า
มี8ประการเลยเหรอคะ
แบบ
โห โอเคโอเค ว่านักเรียนมีอีกเท่าไหร่คะนักเรียนคิดว่ามีเท่าไหร่คะมีอาบอกว่ามี8ประการ
หก
หนูบอกว่ามีเท่าไหร่คะ
ห้า ห้า
5หนูบอกว่ามีเท่าไหร่เอ่ย
ห้า
ทำไมไม่เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันนะคะ
ห้า
นักเรียนรู้จักคำว่าสุนัตไหมสุนัต
หก
สุนัตนี่
ห
สุนนะนี่ ทำแล้วได้บุญใช่ไหมคะทำแล้วได้บุญถ้าไม่ทำนี่ได้บุญไหมคะถ้าไม่ทันไม่ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้บุญถ้าทำก็ได้บุญใช่ไหมคะ อย่างเช่นบริจาคใช่ไหมคะบริจาคถ้าเราบริจาคให้กับคนจนเราได้บุญไหม ได้บุญใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ให้นี่ถ้าเราไม่ให้นี่เราบาปไหม
บาป
บาปไหมถ้าเราไม่ให้เพื่อน ไม่บาปนะคะไม่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเราจะให้ก็ได้บุญถ้าเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บุญใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่า ของอุสตาซะ สองคนนั้น stop หยุด เดี๋ยวจะให้สอนแทนอุสตาซะเอาไหม นะคะ เดี๋ยวของอุสตาซะมีทั้งหมด ของอุสตาซะมีทั้งหมดกี่ประการเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ของอุสตาซะมีกี่ประการคะนักเรียน
สาม
ดูดีๆดูดีๆของตาซะมีเท่าไหร่เอ่ย
5 6 2
ของตาซะมีเท่าไหร่คะ
ที่ผ่านมา
นักเรียนเห็นไหม
5
มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย
5
มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
4
มีทั้งหมด6ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด6ใช่ไหมคะ โอซาอยากจะถามนักเรียนว่า โอซาจะถามว่านักเรียนวิธีล้างหน้าถึงตรงไหนคะนักเรียนล้างหน้า ล้างหน้าถึงตรงไหนเอ่ย ล้างหน้า อาบน้ำละหมาดถึงตรงไหนคะ ถึงตรงไหน บริเวณล้างหน้าของเราเราจะล้างถึงตรงไหนเอ่ย ล้างถึงตรงไหนคะล้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูของอุสตาซะนะคะ ของอุสตาซะนะคะการอาบน้ำละหมาดนะคะมีทั้งหมดกี่ประการเห็นไหมเห็นไหม มีทั้งหมดกี่ประการคะ
6
6ประการนะคะมีทั้งหมด6ประการนะคะ6ขั้นตอนนะคะมีทั้งหมด6ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกเนียตเนียตคำว่าเนียตนี่ก็คือนึกใน ใจนะคะคำว่าเนียตนะคะนึกในใจนะคะเวลาเราจะอาบน้ำละหมาด แล้วก็ถูใบหน้านะคะพร้อมกับถูใบหน้าเลยนะคะเนียตยังไงคะ เนียตยังไงคะ นี่ค่ะเนียตนาวายตุวูดูอาฟารดันอะลัยยะลิลลาฮิตะอาลานะคะ ให้เราเนียตพร้อมกับล้างหน้านะคะ1กับ2เราต้องทำพร้อมกันนะคะ เนียตพร้อมกับล้างหน้าวิธีล้างหน้านะคะนักเรียนเราต้องล้างหน้าเอาจากตรงไหนเอ่ย นี่เอาจากข้างบนนี้ข้างบนสุดนี้ ที่ปลายตรงนี้หน้าผากสุดเลยใช่นี่หน้าผากบนหน้าผากสุดที่มี <coughs> ผมนี่ตรงนี้ใช่ไหมคะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไป จนถึงที่หูติ่งหูเล็กๆนี่รู้จักไหมคะ ติ่งหูเล็กๆตรงนี้ค่ะใบหน้าของเรานะบริเวณใบหน้าถึงตรงนี้เลยนะคะ ติ่งหูตัวเล็กๆตรงนี้ของเรามีไหมของเรามีไหม ของเรามีไหมติ่งหูเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่างที่คางตรงนี้ลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ทางซ้ายเราก็เหมือนกันที่ติ่งหูตรงนี้เลยค่ะนี่คือบริเวณใบหน้านะคะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใต้คอตรงนี้นี่ ใต้คางตรงนี้บริเวณใบหน้าไหมคะ
ใช่สองข้าง
บริเวณใบหน้าไหม ไม่ใช่นะคะตรงนี้ไม่ใช่บริเวณใบหน้าถ้าเราจะล้างก็ได้นะคะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหมคะได้ยินนะคะ สามนะคะ ข้อที่สาม ว่าไงคะ ขา ได้ยินไหมได้ยินไหม นะคะ ต่อไปที่สาม ทำอะไรคะอะไรคะ
สาม
เดี๋ยวจะสอนก่อนทำไมไม่ได้ยินเหรอคะ ค้างเหรอคะ ของเราค้างไหมของเราค้างไหม ของเราค้างไหม
5
ค้างเหรอคะ นี่ข้อที่สามเห็นไหมคะแข
4
นของเราเห็นไหมเห็นไหมแขน
นั่นไง
เห็นใช่ไหมคะ
สี่แถว
เห็นเมาส์ตาตาขยับไหมคะเห็นเมาส์ตาตาขยับไหม เห็นไหมคะ ขยับถ้าขยับแสดงว่าของเครื่องอุสตาซไม่ได้ค้างนะคะแสดงว่าเป็นเครื่องของหนูนะคะ ทีนี้ ข้อที่3นะคะวิธีการล้างแขนนะคะเราต้องเริ่มจากข้างไหนก่อน ข้างขวานะคะข้างขวาไปถึงตรงไหนเอ่ย
ซ้าย
ถึงข้อศอกนะคะล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอกนะคะเราจะล้างมือทางข้างขวาก่อนนะคะกี่ครั้ง
สาม
กี่ครั้ง
สาม
3 ครั้งล้างหน้า3 ครั้งล้างแขน3 ครั้ง เสร็จต่อไป เสร็จต่อไป ตรงไหนต่อ เอาน้ำเช็ดบางส่วนของศีรษะใช่ไหมคะ เอาน้ำเช็ดบางส่วนของศีรษะด้านบนเลยค่ะ ด้านบนเลยนะคะดูจากรูปเลย นะคะนักเรียน
ฮัลโหล
ต่อไป ข้อที่5ล้างเท้าสองข้างจนถึงตาตุ่มรู้จักไหมคะตาตุ่มตรงนี้ ที่ขอบขาตรงนี้นี่ตาตุ่มตัวเล็กๆตรงนี้ ตาตุ่มนี้เขาเรียกว่าตาตุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ จนถึงตรงนี้
ไหน
ข้อที่6อย่างที่อุตสาหถามว่านักเรียน ถ้าเราไม่เรียนลำดับได้ไหมไม่ได้นะคะข้อที่6เราต้องเรียนลำดับจากข้อที่1ถึงข้อที่5นะคะ ทีนี้นักเรียนสงสัยตรงไหนบ้างไหมเอ่ย ทำไมของอุสตาซามี6ข้อทำไมของเรามี8ข้อนักเรียนสงสัยไหมคะ สงสัยไหมเอ่ย สงสัยใช่ไหมคะอย่างเช่นสงสัยตรงไหนเอ่ย
ฉันได้ยิน
ทำไมของตาต้องไม่มีล้างมือใช่ไหมคะ ใช่ไหม ทำไมของตาต้องไม่มีล้างมือทำไมของอุสตาต้องไม่บ้วงปากใช่ไหม ทำไมของตาต้องไม่ล้างหูใช่ไหมคะสังเกตไหมว่าทำไมของตาต้องไม่มี
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
สงสัยไหม
สงสัย
สงสัยใช่ไหมคะ ล้างมือบ้วงปากแล้วก็ล้างจมูกบางคนก็ล้างจมูกนะคะ บางคนก็ล้างจมูกนะคะหรือว่าต่อไปก็คือล้างหูใช่ไหมคะ สี่อย่างนี้คือสุนัตนะคะสุนัตถ้าเราทำได้บุญนะคะถ้าเราทำได้บุญถ้าเราไม่ทำได้ไหม
หนึ่งครั้ง
ไม่ได้บุญนะคะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ได้
บู
บุญนะคะไม่ได้บุญนะคะ หนูฟาเดียเต้นอยู่นะฟาเดียนะ นะคะ ทีนี้เข้าใจหรือยังเอ่ย การอาบน้ำละหมาดมีกี่ขั้นตอนมีกี่ประการคะมีกี่ขั้นตอน
ฮะ
มี6ประการ1เนียตพร้อมล้าง1กับ2เนียตพร้อมล้าง หน้านะคะ2 3ล้างแขนถึงข้อ
สอง
ศอกนะคะ4เอาอะไรคะเอาน้ำเช็ดบางส่วนของ หัวนะคะเอาน้ำเช็ดบางส่วนของหัวนะคะต่อไปข้อที่5สุดท้ายล้างเท้าทั้งสองข้างเริ่มจาก ข้างไหนคะ ขวาเริ่มจากทางขวานะคะข้อที่6ก็คือต้องเรียงลำดับจากข้อที่1ถึงข้อที่5นะคะโอเคไหมเอ่ย
7
โอเคไหมคะนักเรียน
ส้ม
ถ้าโอเคแล้วอุสตาซก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนป.1ใช่ไหมคะ
แขนตรงไหน
ป.1 ป.1 ไม่แน่ใจว่านักเรียน
เดี๋ยวฉันทำหลังนี้
เขียน เขียนเนียดได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องเขียน
ลองเขียนนะคะลองเขียนนะคะ ให้นักเรียนท่องก็ได้นะคะนาไวตุเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวอุสตาซะ
ไปด้วยสิ
นะคะแป๊บนึงนะคะ
สีส้มมันจะมีแค่หนึ่ง ฉันจะทำหลังคาก่อน
ก็
เท่าไหร่ สบาย ด้วยก็จะ 6 เซน
โอเค
ก็ได้6สีเหลือง
นาไวตุวูดูอาฟารดอน อะลัยยะลิลลาฮิตะอาลานะคะ เขียนไม่เป็นใช่ค่ะเราจะไม่ได้ให้หนูเขียนที่ค่ะแต่ว่า เราอ่านตามอุสตาซะนะคะนาไวตุวูดูอา
ดูอ่ะ
ฟารดอน อะลัยยะ ลิลลาฮิตะอาลา นะคะ ทีนี้อุสตาซะก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนด้วย กิจกรรมอะไรคะ ลองนักเรียนดูสิ กิจกรรมก็คือให้นักเรียนอัดวิดีโอ อัดวิดีโออะไรเอ่ย อัดวิดีโออะไรคะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไร เอา เก่งมากให้นักเรียนอัดวิดีโอนะคะให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะหรือพี่ก็ได้นะคะ ให้ถ่ายวิดีโอนะคะตอนที่เราเอาน้ำละ
มา
หมาดนะคะตอนที่เราอาบน้ำละหมาดนะคะได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้นะคะเราจะล้างมือก็ได้เราจะบ้วนปากก็ได้อันนั้นเป็นสุนัตนะคะถ้าเราไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ว่า6ขั้นตอนนี้ต้องให้ครบนะคะห้ามน้อยกว่า6ขั้นตอนนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหมคะ6ขั้นตอนนี้ต้องให้ครบนะคะเกินไม่เป็นไรนะคะเกินไม่เป็นไร แต่ห้ามน้อยกว่า6นะคะถ้าน้อยกว่า6การอาบน้ำละหมาดของเรามีผลไหมคะ ไม่มีผลนะคะ ถ้าเราไม่ทำถ้าเราทำไม่ครบ6ประการน้ำละหมาดของเราก็ไม่มี
7
ผลนะคะก็ไม่มีผลถ้าเราทำเกินกว่า6ข้อนะคะ6ข้อขึ้นไปนะคะน้ำละหมาดของเราก็จะมีผลนะคะ
เหลือ
อย่างเช่นอะไรคะเพิ่มเติมล้างมือใช่ไหมคะล้างมือแล้วก็อะไรอีก บ้วนปากนะคะที่เพิ่มเติมนะคะหรือว่าล้างจมูกนะคะล้างหูนะคะโอเคอันนี้คือเพิ่มเติมนะคะโอเคคือสุนัตที่เราถ้าเราทำได้บุญถ้าไม่ทำก็ไม่ได้บุญค่ะไม่มีผลอะไรกับเรานะคะโอเคนะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย
ไม่
ไม่มีนะคะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ วันนี้ไม่ต้องเขียนวันนี้ไม่ต้องเขียนแต่ว่าเราต้องส่งวิดีโอ
น้ำละหมาด
เราต้องส่งวิดีโออะไรคะ
น้ำละหมาด
เราต้องส่งวิดีโออาบน้ำละหมาดนะคะเราต้องส่งวิดีโออาบน้ำละหมาดนะคะโอเคไหมเอ่ย
ละหมา ด
นะคะ โอเคไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะอุสตาซก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคไหม โอเคนะคะ ถ้าไม่มีอะไรถามแล้วเดี๋ยวอุสตาซขออนุญาตออกจากกลุ่มนะคะจบการสอนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไหน
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มามี
เดี๋ยวเราเขียนคำสั่งนิดนึง
ปะ บอกคนได้เลยเร็ว
จะให้เขียนนักเรียนก็เขียนกันไม่ได้นักเรียน
ให้เสร็จก่อนนะคะ
ออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะใครออกได้เลยค่ะ ต่อไป
เหลือง
วิชาอะไรคะต่อไป
วิชาวิทยาศาสตร์ ของเรื่องของสีเหลืองของภาษาหน่อย
เธอทำอันนี้สีอะไรเหรอเธอ
อะไร ทำหก แล้วก็ลบ3 1 2 3เหลือ4
เหลือสี
4สีเขียว
เขียว เธอทำอย่างนี้แหละ
ไหนสีเหลืองของภาษาอยู่ไหนเอาจะตรงไหนเอาจะขอสีเหลือง ภาษา
ออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะ
อันนี้ก็
เขียว
2เหลือ5
รีบเร็ว
5เท่าไหร่อ่ะ แดง รีบรีบรีบ ทำเลยนะจ๊ะ นะคะ
กิจกรรมประจำสัปดาห์ให้นักเรียนอัดวิดีโอวันนี้เขียนไหม ไม่เขียนแต่ว่า
ไม่ อ่ะ
ต้องอัดวิดีโออะไรเอ่ย อัดวิดีโออะไรคะอัดวิดีโออะไรเอ่ย
ละหมาด
อาจารย์ก็ล้วงลายละหมาดทุกวันไม่ใช่เหรอ
ละหมา ด
อ๋อใช่ค่ะ
ระบายด้วยดิ
เดี๋ยวจะขอ
ละหมาดเสร็จแล้ว